เก้าล้านบาทมันยังไม่ได้จ่ายเลยมึงรู้ยัง เวลามึงเนี่ยจะมาห้าวเป้งห้าวเป้งมึงไม่ต้องมาห้าวเป้งกับประชาชนมึงจงไปห้าวเป้งกับพวกนู้น บุคคลผู้ซึ่งคอร์รัปชันประเทศชาติกฎหมายไม่เคารพคุกก็ไม่ติดเนี่ยมึงไปเคารพมึงปากกล้าขาแก่งกับมันนู่นไม่ต้องปากกล้ากับกู เข้าใจไหม พี่ฮา มันจะมึงจะมาฟาดปากเราจะบริการหาพ่อมึงเหรอมึงจะปากกล้ากับกูหาพ่อมึงเหรอ กูเนี่ยเป็นคนขายของทำงานเสียภาษีแวตทุกเดือนทุกเดือนและทุกวันนี้ประเทศชาติบ้านเมืองจะได้ภาษีแวตจากกูนี่แหละไปทำนุบำรุงตับไตพ่อพ่อโคตรแม่มึงอะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยให้สตรเนี่ยภาษีก็ไม่จ่ายโกงภาษีประชาชนอีกอีลูกมันก็ยังไม่จ่ายภาษีเลยโกงภาษีประชาชนอีก แตงแตง แตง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  ดร.มัลลิกาตัวเล็กลงไหม ดร.มัลลิกาตัวเล็กลงไหมกล่าว ดร.มัลลิกาตัวเล็กลงไหมกล่าวด็อกเตอร์ตัวเล็กไหมกล่าวตัวเล็กลงไหมกล่าว เอ็มโกโก้เอเดฟกาค่ะตัวนี้นะคะจะทำให้ดร.มัลลิกานะคะตัวเล็กลงทำให้คุณคุณเนี่ยตัวเล็กลงการตัวเล็กลงเนี่ยไม่ได้เกิดจากการอะไรนะคะมันเกิดจากการที่อันที่หนึ่งโกโก้อร่อยอันที่สองเวลากินโกโก้แล้วมันจะคุมความหิวไปเจ็ดชั่วโมงอันที่สามเวลาครบเจ็ดชั่วโมงคุณกินข้าวได้น้อยลงแต่ขณะเดียวกันคุณก็กินอีกแก้วหนึ่งตอนเย็นจากนั้นมันก็จะคุมความหิวคุณไปอีกเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงคุณพี่ขาพอมันคุมความหิวไปประมาณ เจ็ดแปดชั่วโมงเหมือนเราทำ ไอ เอฟ ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีสารสกัดที่อยู่ข้างนี้คือช่วยล็อกบล็อก burn ค่ะเพราะแล้วก็นะคะคุณพี่ก็ burn ไปเหงื่อก็ออกไป burn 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 คือมันจะช่วยเผาผลาญให้กับคุณพี่ไปในตัวอัตโนมัติค่ะและนอกจากการเผาผลาญไปอัตโนมัติแล้วคุณพี่กินไปเรื่อยๆและคุณพี่ไม่มีอะไรเป็นอันตรายค่ะเพราะว่ามัน no sugar อยู่แล้วค่ะและคุณพี่จะได้ความจำที่ดีด้วยค่ะเพราะว่าอะไรนะคะแฟนเก่าชื่ออะไรคุณพี่จะจำได้หมดเลยค่ะคุณพี่จะไม่ลืมค่ะทำไมคะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความจำของคุณพี่ค่ะมันช่วยเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงสมองด้วยเพราะว่าอะไรเป็นโกโก้ที่มาจากประเทศบราซิลค่ะโอเคและขณะเดียวกันเมื่อคุณได้ความจำเสร็จแล้วเป็นยังไงต่อพอคุณได้ความจำคุณได้ความอร่อยเสร็จคุณก็กินไปเรื่อยๆถูกไหมคะจากนั้นปุ๊บสารสกัดที่อยู่ข้างกล่องเป็นสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดแต่ตัวนี้มันจะช่วยสองอย่างกลุ่มหนึ่งจะช่วยเกี่ยวกับการเผาผลาญไขมันของเราดึงออกไปแล้วก็เผาผลาญช่วยเราอีกกลุ่มหนึ่งจะช่วยบล็อกแป้งไม่ให้เรากินแป้งคาร์โบไฮเดรตโมะเยอะจนเกินไปและสิ่งที่เราจะทำให้ได้เรื่องได้เราคือประหยัดอาหารการกินประหยัดอะไรคะประหยัดข้าวสารไปอีกหลายกระสอบค่ะสบายใจ ราชการคนใดก็ตามแต่ถูกประชาชนแจ้งข้อกล่าวหามาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็จะไม่สามารถขึ้นไปดำรงตำแหน่งแห่งหนอะไรใหญ่ๆต่อใหญ่ๆโตๆต่อไปได้อีกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนาทีนี้นะคะพวกแม่ทัพนายกองจะต้องรักษาอธิปไตยของประเทศค่ะตามอะไรคะตามรัฐธรรมนูญไม่ต้องรอให้อีเพทองธารสั่งค่ะตามอะไรคะตามรัฐธรรมนูญค่ะเพราะว่ารัฐธรรมนูญแจ้งไว้ว่าฝ่ายปกครองก็ดีฝ่ายข้าราชการก็ดีฝ่ายกองทัพก็ดีฝ่ายทหารก็ดีนะคะมีหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยของประเทศชาติอธิปไตยคืออะไรอธิปไตยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติคืออะไรชาติคือแผ่นดินแว่นแคว้นอธิปไตยของประเทศชาติค่ะ โอเคนะคะทุกๆคนนะคะอย่างไรก็ตามแต่ดร.มัลลิกาขออนุญาตไปดูข่าวให้นิดนึงนะคะเพราะดิฉันน่ะคาดการณ์อยู่แล้วว่าหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้กล่าวไปว่าแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยไม่มีโฉนดไม่มีเอกสิทธิ์ไม่มีกรรมสิทธิ์อะไรของชาวบ้านทั้งนั้นเนี่ยเพราะผมตรวจสอบแล้วพอหลังจากนั้นเท่านั้นละค่ะหลังจากนั้นเท่านั้นละค่ะอิชิบหายครับปรากฏว่าทางฝั่งนะคะกำลังจะเลยกำลังทางฝั่งเขมรนะคะมันก็เอาคำพูดของผู้ว่าสระแก้วนะคะไปแปลงสารที่นั่นมันถึงขั้นมาลื้อรั้วเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ว่าสระแก้วนั่งแถลงข่าวต่อหน้า ไอ โอ ที เพราะแบบนี้ละค่ะมันก็เลยมาลื้อค่ะมันถือเอาคำของผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการความมั่นคงภายในของประเทศชาติไทยของเราที่จังหวัดสระแก้วเป็นทางสระตะค่ะมันก็เลยมาลื้อรั้วนี่ไงคะ โอเคนะคะทุกๆคน คนที่พูดเนี่ยเป็นระดับข้าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้อำนวยการความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้วเลยนะคะเพราะฉะนั้นการพูดแบบนี้เนี่ยนะคะมันจะผิดพลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะแต่เสือกผิดพลาดไปแล้วแล้วพลาดมากกว่านั้นก็คือกลายเป็นหลักฐานให้เขมรเนี่ยเอามาลุกอธิปไตยไทยรื้อรั้วประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นเรื่องใหญ่มากและเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอธิปไตยประเทศวันนี้ผู้ว่าสระแก้วต้องลาออกเท่านั้นต้องลาออกเท่านั้นเมื่อผู้ว่าสระแก้วลาออกรับผิดชอบมีจิตสำนึกต่อแผ่นดินต้องลาออกมึงจะมีจิตสำนึกต่อบ้านจะสระแก้วมึงจะมีจิตสำนึกต่อไอ้พวกสนอเทียนทองไม่ได้มึงจะมีจิตสำนึกต่อเฉพาะอีสสของสนอเทียนทองที่เขตสระแก้วไม่ได้มึงจะมีจิตสำนึกต่ออีทักษิณแซ่อวยเพื่อดูแลอะไรต่างๆแถวตะเข็บชายแดนตรงนั้นไม่ได้มึงจะต้องมีจิตสำนึกต่ออธิปไตยประเทศชาติลาออกเพื่อที่จะใช้เป็นบรรทัดฐานว่าคุณได้พลาดไปแล้วเกี่ยวกับการปกครองประเทศดังนั้นเมื่อลาออกเนี่ยมันจะทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาอธิปไตยนะที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปแก้กับเขมรได้เข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผู้ว่าสระแก้วมึงจะชื่ออะไรก็ตามแต่คุณต้องลาออกรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณทำให้เกิดความผิดพลาดนี้ ขณะเดียวกันในพื้นที่ทัพภาคที่สองค่ะก็ได้มีการนะคะบัญชาการโดยคนละแม่ทัพกันค่ะในเขตจังหวัดสระแก้วลงไปจนถึงตราดบัญชาการโดยอัยการศึกแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะชื่ออมฤตกึดกึ๋ยอะไรนั่นแหละค่ะชื่ออะไรสักอย่างกูจำชื่อไม่ได้นะคะแม่ทัพภาคที่หนึ่งอ่ะแต่ขณะเดียวกันในพื้นที่แม่ทัพภาคที่สองเริ่มต้นตั้งแต่จังหวัดศรีสุรินทร์นะคะจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีอันนี้คือแม่ทัพบุญศิลป์ค่ะแม่ทัพบุญศิลป์ประกาศว่าถ้าเกิดขแมรลุกเข้ามายื้อเลย ถ้าเกิดลุกขึ้นมายื้อเลยถ้าเกิดลุกขึ้นมายื้อเลยไม่ต้องเมตตาปราณียื้อเลยยื้อเลยทำไมตะลุยบุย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 เลยค่ะ โอเคนะคะส่วนแม่ทัพภาคที่หนึ่งยังไม่ได้ประกาศอะไรและขณะเดียวกันนั่งแถลงหน้าสลอนกับผู้ว่าสระแก้วเมื่อวันซืนปรากฏว่าก็ไม่ได้มีการขอโทษประชาชนนอกจากไอ้ผู้ว่าสระแก้วใช้เปจเนี่ยใช้เปจบุ๊กเนี่ยนะคะมีการเนี่ยนะคะขอโทษประชาชนแต่ปรากฏว่าประชาชนชาวเขมรแม่งฮือมันลึกลัวเลยฮือมันลื้อรัวเลยที่มันฮือเพราะอะไรเฮ้ยมันฮือเพราะว่ามันมั่นใจว่าเมื่อผู้ว่าสระแก้วพูดอย่างพูดออกมาได้ว่าไม่ใช่ที่ชาวบ้านแต่เป็นพื้นที่ป่าอีปริญญาโพธิสัตว์จงลาออกเดี๋ยวนี้ ลาออกเถอะครับอยู่ไปก็เปลืองข้าวสุกแถวแถวจังหวัดสระแก้วครับ ประชาชนเขาเรียกร้องลาออกเถอะครับอายหมามันครับ ลาออกเถอะครับอายหมามันครับพี่น้องประชาชนที่สระแก้วเขากล่าวมาครับ สถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเวลานี้พื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมักมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วยังคงเกิดความตึงเครียดหลังจากที่ฝั่งกัมพูชาได้ประกาศเสียงสามสายเรียกระดมชาวบ้านให้ออกมาตาม มารวมตัวกันยังพื้นที่พิพาทติดแนวชายแดนดูดิมันกลัวที่ไหนมันบอกให้ประชาชนเนี่ยมาตรงแนวชายแดนอีประชาชนที่มาเนี่ยเมียทหารทั้งนั้นเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายป่าไม้แล้วก็ที่ดินของชาวกัมพูชาเนี่ยก็เข้าร่วมชุมนุมอยู่ในพื้นที่บ้านหนองจานอีกด้วย พอกัมพูชามันเดือดปุดๆแล้วมันก็ลุกขึ้นมาตรงจุดนั้นนะเมื่อชาวบ้านจำนวนหนึ่งเดินมาถึงก็ได้เกิดเหตุจลาจลขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากกลุ่มชาวบ้านนะคะกัมพูชานั้นบางส่วนพากันบุกเข้ามาตรงรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยได้ขึงตึงเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันการรุกล้ำนอกจากนี้ยังมีการขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บเจ็บอีกแล้วมึงได้รับบาดเจ็บแล้วหนึ่งนายขณะปฏิบัติหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ขณะเดียวกันมีรายงานว่าประชาชนชาวฝั่งกัมพูชายังคงทยอยเดินทางมาสมทบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นด้านกองกำลังทหารไทยจึงได้เสริมกำลังเข้าไปตรึงพื้นที่เพื่อควบคุมสถานการณ์และป้องกันเหตุการณ์บานปลายน่าสังเกตก็คือฝั่งกัมพูชาได้เปิดเพลงเสียงดังสนั่นคาดว่าเป็นเพลงปลุกใจตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึงจากนั้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจกระตุ้นให้ประชาชนชาวบ้านตรงนั้นฮึกเหิมมากยิ่งขึ้นเสียงดังดังกล่าวได้ถูกเปิดกล้องไปบริเวณทั่วชายแดนสร้างความกดดันให้กับเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยขณะปฏิบัติหน้าที่สถานการณ์ล่าสุดยังคงมีการเผชิญหน้ากันอยู่อย่างตึงเครียดระหว่างประชาชนทางฝั่งทางกัมพูชาและถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยโดยทหารไทยยังคงตรึงกำลังแน่นหนาเพื่อป้องกันเฝ้าระวังการปะทะที่อาจเกิดขึ้นโดยตลอดขณะที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ได้ประสานอย่างใกล้ชิดกับส่วนกลางเพื่อรายงานความคืบส่วนกลางประสานหาพ่อมึงเหรอ นาทีนั้นอัยการศึกในพื้นที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งจัดการดูแลได้เลย แม่ทัพภาคที่หนึ่งมึงจะสวนกลางหาพ่อมึงแล้ววันก่อนไออาจารย์มิวมันยังบอกเลยว่ารัฐบาลไม่เกี่ยวอัยการศึกเนี่ยรัฐบาลให้กับแม่ทัพไปแล้วแม่ทัพก็จัดการเองสิ อีอาจารย์มิวเนี่ยโฆษกส่วนตัวของพรรคเพื่อควายเนี่ยมันประกาศแทนพรรคเพื่อควายเลยล่ะเอออีอาจารย์มิวมันเถียงดร.มัลลิกาไงมันพูดออกมาเลยมันบอกว่า มันจะมานับสี่นับแปดอะไรล่ะในเมื่อเขาให้อัยการศึกไปแล้วแม่ทัพก็จัดการไปสิถ้าเกิดแม่ทัพจัดการไม่ได้จะไปโทษรัฐบาลได้ยังไงมันพูดแบบนี้เลย นาทีนี้ก็ต้องวัดฝีมือกันแม่ทัพภาคที่หนึ่งนั่นแหละวัดฝีมือเลย ถ้าแม่ทัพภาคที่หนึ่งจัดการบ้านหนองจันไม่ได้จะขึ้นไปเป็นแม่ทัพใหญ่อันอื่นมันได้เหรอ มันจะขึ้นไปเป็นอะไรอีกไม่ได้แล้วล่ะ จัดไปเลยค่ะ ห้าสี่สามสองหนึ่งจัดไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะเอาจัดไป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 เพราะฉะนั้นนันทีนี้นะคะกรณีบ้านหนองจานเนี่ยชัดเจนเลยนะคะและบรรดาผู้ผู้สังเกตการก็รู้อยู่แล้วนะคะทั้งหมดเป็นการปลุกระดมโดยรัฐบาลกัมพูชาทั้งหมดเป็นการปลุกระดมโดยทหารกัมพูชาเพื่อที่จะเอาโล่มนุษย์เนี่ยมาเป็นเกราะกำบังและขณะเดียวกันเขามั่นใจเพราะผู้ว่าจังหวัดสระแก้วของมึงน่ะของเราอ่ะมาน่าเป็นคนประกาศเมื่อสองวันก่อนต่อหน้า ไอ โอ ที โดยประกาศบอกว่าตรงนั้นเป็นที่ป่า ไม่มีโฉนดของประชาชนทั้งทั้งที่ประชาชนจ่ายภาษีจ่ายบำรุงท้องที่มีสคหนึ่งและไม่ได้บินมาจากไหนทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยปรากฏทุกคนถือกันอยู่และปรากฏว่าผู้ว่ามึงมาจากไหนก็ไม่รู้มึงอยู่มาสี่ปีไม่รู้เรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรกัน เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ไม่รู้ประวัติศาสตร์ไม่รู้อธิปไตยประเทศใดประเทศใดนั่งเป็นผู้ว่าแล้วก็ต่ออายุราชการหาพ่อมึงเหรอ หมดไปค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าของใครไม่ว่าใครจะตั้งขึ้นไม่ว่าใครจะไม่ยกย้ายไม่ว่าใครจะต่ออายุก็จะก็ตามแต่นะคะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยมึงจะต้องรับผิดชอบเพราะมึงเป็นสสจังหวัดสระแก้วไม่ใช่เหรอใครก็ตามแต่ที่เป็นสสจังหวัดสระแก้วนะคะเกี่ยวข้องไหมการต่ออายุราชการผู้ว่าราชการจังหวัดเกี่ยวข้องกับพวกมึงหรือเปล่าถ้าไม่เกี่ยวบอกว่าไม่เกี่ยวแต่ถ้าเกิดเกี่ยวมึงเอาผู้ว่ามึงออกไปลาออกซะ จังหวัดสระแก้วเป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยเป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยขณะเดียวกันใครที่จะมีการย้ายผู้ว่าสระแก้วได้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยชื่ออีแพทองธารชินวัตร ตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดผิดเอาปากกามาวงได้เลยจ้า ตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดผิดเอาปากกามาวงได้เลยจ้ามึงวงกลมๆเลยจ้าวงกลมๆเลยจ้าให้มันอยู่ต่อเพื่อที่จะจัดการให้เขมรตรงจุดนั้นได้อธิปไตยไปเหรอจ้ามึงเอาปากกามาวงเลยจ้ามึงมีอะไรกับเขมรนักหนา เกี่ยวกับเรื่องเงินและสถาบันการเงินแต่ปรากฏนักข่าวพูลิเซอร์ในปัจจุบันนี้คนนี้คนเดิมเนี่ย มาเขียนเรื่องเกี่ยวกับคุณทักษิณแซ่อวยกรณีที่ไปมีสัมพันธ์กับนะคะบุคคลผู้ซึ่งเป็นนายหน้าของตระกูลฮุนของประเทศกัมพูชาและนายหน้าของตระกูลฮุนคนนี้เป็นอเมริกันแอฟริกานะคะเป็นคนแอฟริกาที่เป็นนะคะนายหน้าที่มีรายชื่อนะคะว่าเป็นนายหน้าเถื่อนมีรายชื่อว่านะคะเป็นคนดีลเรื่องเกี่ยวกับการเอาเงินเถื่อนเนี่ยไปซื้อเครื่องบินรถเมล์เรือเงตำรวจของใครบ้างก็ไม่รู้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมีชื่อที่ดังมากในโลกใบนี้ว่าถ้าใครก็ตามใช้คนนี้แสดงว่ามึงฟอกเงินแน่ something like that มือฟอกเงินเหมือนใครฟอกเหมือนกับกรณีที่นะคะนายนาจิบอดีตนายกประเทศมาเลเซียนะคะโดนคดีนี้แล้วก็เข้าคุกไปแล้วล่าสุดเนี่ยนักข่าวรางวัลพูลิเซอร์ระดับโลกนะคะชื่อทอมไลฟ์คนนี้เขามาเขียนข่าวเรื่องเกี่ยวกับทักษิณแซ่อวยค่ะท่านผู้ชม พอละพอละอ่ะไปเลยค่ะนะคะเดี๋ยวที่เหลือไว้พรุ่งนี้เอาเอานี้ให้เขาหน่อยเออ ไม่มีตังค์ให้เขาเลยว่ะ มีแต่หวยเอาไหม ไม่ไม่เอาตังค์ให้เขาติปร้อยหนึ่ง
หนูก็หมดแล้วเนี่ย
เออเธอมีไหมให้เขาไปก่อนเออดูตรงนั้นทิปให้เขาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาจากพี่เดี๋ยวรวบรวบยอดมา จัดไปค่ะและเดี๋ยวตอนนี้นะคะตอนคืนนี้ประมาณสักสองทุ่มครึ่งดร.มัลลิกาจะเริ่มรายการเร็วหน่อยนะคะแล้วก็พอสองทุ่มครึ่งเริ่มรายการนะคะเราก็จะ live talk กันไปเรื่อยๆถ้าของเราออกเรื่อยๆเราก็จะพูดไปเรื่อยๆถ้าเกิดของเราขายไม่ออกเราก็จะปิดรายการภายในสองชั่วโมงค่ะ ทำไมล่ะ รายการ talk มันก็ต้องมีสปอนเซอร์แล้วถ้าเกิดสปอนเซอร์ขายของไม่ได้ใครเขาจะมาสนับสนุนเรา เออแล้วทีนี้เนี่ยสปอนเซอร์ทั้งหมดคือของผัวดร.มัลลิกาหมดเลยในการผลิตเนี่ยจะจัดจำหน่ายลงทุนเนี่ยคำถามก็คือว่าถ้าของเขาขายไม่ได้เขาจะให้เมียเขามานั่งพูดไหมนั่งพูดเอาคดีเป็นรายวันไหมเออเขาก็ไม่หนับหนุนให้ดร.มัลลิกามานั่งพูดนะสิเพราะฉะนั้นสบู่ขายได้ค่าทนายมีเยอะแยะโอเคจบเข้าใจป่ะเออตามนั้นแหละเอาเธอก็ต้องซื้อสบู่ฉันก่อนจะได้หาค่าทนายเออจัดไปค่ะ เออสบู่แดงแก้ฝ้าหาค่าทนายไปด้วยอ่ะซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนหน้าเธอจะได้กระจ่างสว่างขาว หน้าเธอก็จะได้กระจ่างสว่างขาวใสแต่ขณะเดียวกันนะคะคดีของดร.มัลลิกาก็จะได้ขึ้นสู่กระบวนการเสร็จแล้วฉันก็ได้มีเงินจ้างทนายเออเออเงินจ้างทนายตั้งหลายเป็นแสนๆน่ะ เออนั่นแหละจัดไปค่ะเอออยากจะสนับใครอยากมึงใครก็ตามแต่นะเอ้ยพูดไปเลยดร.มัลลิกาฟาดค่ะฟาดค่ะฟาดแม่ฟาดค่ะฟาดเลยค่ะฟาดเลยฟาดเลยมัลลิกาฟาดค่ะฟาดกูฟาดอยู่แล้วแต่มึงต้องซื้อสบู่กูด้วยค่ะแม่ ค่ะสบู่ดร.มัลลิกาค่ะซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนค่ะหน้าคุณแม่กระจ่างส่วนขณะเดียวกันคดีดร.มัลลิกาก็กระจ่างเสร็จสับตามนั้นค่ะ win win ค่ะได้ประโยชน์ทุกฝ่ายโอเคนะคะจัดไปค่ะอ่ะจัดไปค่ะสบู่นะคะหน้าสายหน้าใสของดร.มัลลิกานะคะซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนค่ะสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะจะซื้อกี่ออเดอร์ก็ได้ค่ะทุกคนจัดไปนะคะทุกคนอย่ามานั่งจิบไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติอย่างนี้นะคะอย่ามานั่งชมฟรีอย่างมีเกียรติไม่ดีนะคะมานั่งดูฟรีอย่างมีเกียรติไม่ได้นะคะเราจะต้องมีความละอายค่ะเราจะต้องมีความละอายนะคะคุณพี่จะมานั่งดูเขาฟรีอย่างมีเกียรติไม่ได้นะคะนั่งจิบไวน์ฟรีดูฟรีอย่างมีเกียรติไม่ได้นะคะคุณพี่คะเราจะต้องมีความนะคะละอายสักนิดนึงละอายยังไงละอายเหมือนกับการที่ผู้นำประเทศสมมติประเทศหนึ่งควรจะต้องละอายแต่เสือกไม่ละอายอ่ะเธอเข้าใจที่พูดนี่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะมาทำตัวนะคะเป็นอึ่งขึงสึงตึงไม่ได้นะคะอย่ามาทำตัวอึ่งขึงใส่ดร.มัลลิกานะคะอย่ามาคะแมใส่กูนะอย่ามาคะแมใส่กูเด็ดขาดอย่ามาคะแมใส่นะอย่ามาคะแมนะอย่ามาคะแมนะอย่ามาคะแมใส่ฉันนะแหม บาทหนึ่งไม่ให้กระเด็นมันทำตัวคะแมนะอะไรต่างๆพวกกูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาประเทศกูก็ช่วยมึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัยประเทศกูก็ช่วยมึงมึงรักษาตับรักษาไตรักษาปอดมึงก็เข้ามาโรงพยาบาลประเทศกูและประเทศกูเนี่ยจัดงบประมาณปีละแปดร้อย เก้าร้อย สี่พันล้านเนี่ยก็ไม่สามารถและ สี่พัน ล้านนี่จัดเก็บจากการรักษาพยาบาลของพวกมึงที่มานั่งรักษาที่ประเทศกูไม่จัดเก็บไม่ได้ด้วยนะคะ สี่พัน ล้านมึงก็ไม่ให้กูไม่ให้ประเทศกูอีฮุนเซนแม่งก็ฮุบฮุบฮุบแล้วอีฮุนเซนก็ผลักภาระประเทศมึงเนี่ยมาให้กับประเทศกูข้างบ้านเพราะฉะนั้นมึงจะมาทำตัวคแมเหมือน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 อีฮุนเซนไม่ได้มาทำคแมใส่ดร.มัลลิกาไม่ได้นะเราเป็นคนไทยจะมาทำตัวคแมไม่ได้นะคะ ซื้อสบู่ดร.มัลลิกาไปเลยค่ะซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนซื้อไปเลยค่ะจะมาทำตัวคแมใส่ดร.มัลลิกาไม่ได้นะคะดนดนคแมทูกูนะคะดนคแมทูกูนะคะดนคแมทูกูค่ะดนคแมทูกูนะคะดนคแมทูกูค่ะดนคแมทูกูดนคแมทูกูค่ะจัดไปเลยค่ะ อ๋อทำไมมันไม่ขึ้น เอ้ยทำไม ทำไมทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ วอลเปเปอร์มันไม่ขึ้นน่ะไม่ ในใน TikTok อะวอเอ้ยในเนี้ยในบ้านแดงวอลเปเปอร์มันไม่ขึ้นมันบล็อกเหรอหรือไงเปิดแสงอยู่ วอลเปเปอร์มันไม่ขึ้น มันเป็นเพราะอะไรเหรอ เนี่ยปกติเนี่ยปกติมันต้องขึ้นใช่ไหม
ค้างหรือเปล่า
มันค้างเหรอ
โทรศัพท์เราอะค้าง
โทรศัพท์เราค้างเหรอ สวัสดีทุกคน จัดไปนะคะจัดไปเลยนะคะทุกคนจัดไปนะคะ มีคนถามว่ารายการสดไหมโอ้ มึงดูปุ่มแดงขึ้นสิสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว หน้าสด รายการสดหน้าสดดร.มัลลิกาค่ะจัดไปเลยค่ะ สั่งซื้อค่ะ สั่งซื้อรายการดร.มัลลิกาก่อนมีคนเนี่ยล่าสุดฉันไปที่ไหนก็มีคนบอกว่าอยากให้ดร.มัลลิกาเป็นนายกอยากให้ดร.มัลลิกาเป็นนายกอยากให้ดร.มัลลิกาเป็นนายกประมาณอย่างเงี้ย ฉันจะเป็นนายกไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าฉันจะไม่รวยหมื่นสามพันล้านเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้ดร.มัลลิการวยหมื่นสามพันล้านคือจะต้องขายสบู่จะต้องขายครีมพรีเมียมคอลลาเจนได้ประมาณสิบล้านกระปุก สิบล้านเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะยินดีปรีดายินดีรับคำท้าค่ะดร.มัลลิกาเป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่ว่าฉันต้องรวยหมื่นสามพันล้านค่ะเหมือนกับเหมือนกับคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีที่ทำร้านเล็บก็เจ๊งทำโรงแรมที่เขาใหญ่ไปทับที่ช้างแม่งก็เจ๊งไม่มีใครไปพักเลยแต่ปรากฏว่า รวยหมื่นสามพันล้านเฉยเลยมึงรวยหมื่นสามพันล้านภาษีสองพันภาษีสองร้อยสิบเก้าล้านแม่งก็ไม่จ่าย รวยหมื่นสามพันล้านภาษีสองร้อยสิบเก้าล้านแม่งไม่จ่าย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะให้ดร.มัลลิกาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะดิฉันจะถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่แซ่บที่สุดในประวัติศาสตร์ถ้าเกิดคุณอยากจะให้ดร.มัลลิกาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแรกคุณสมบัติอย่างแรกอย่างแรกต้องตัวสั้นก่อนยังไงนะอย่างแรกต้องสั้นอย่างสองต้องเตี้ยต้องสั้นต้องเตี้ย จากนั้นปุ๊บคอกับเอวต้องอยู่ใกล้กันจากนั้นปุ๊บต้องรวยหมื่นสามพันล้านโดยที่ไม่ต้องทำหาอะไรเลยเพราะฉะนั้นดร.มัลลิกาจะเป็นอย่างนั้นได้ดร.มัลลิกาก็จะต้องขายสบู่ให้ได้สักประมาณหมื่นสามพันล้านและขณะเดียวกันอันอื่นคุณสมบัติสั้นๆเตี้ยๆตัดออกไปหมดเลยค่ะเหลือแต่คุณสมบัติความรวยความสวยและความสง่าจากนั้นปุ๊บดร.มัลลิกาก็สมัครเป็นนายกรัฐมนตรีกว่าที่ดร.มัลลิกาจะรวยหมื่นสามพันล้านถึงเวลานั้นก็คงจะมีรัฐธรรมนูญคงแก้ไขแล้วล่ะให้นายกรัฐมนตรีสามารถสมัครได้อะ